สวัสดีจ้าทุกท่านวันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจำวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่าเอา้าย่ำเท้าจ้ารู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไงมันจะช่วยเบิกทวารทั้งเจ็ดเบาหวานจะลดพดพื้นจะหายไปกรวยไตยจะกลับมาใสาสะอาดเลือดฝาดจะกลับมาหน้าจะเด้งเดงเดงสมองจะแล่นปรี

บิดเอวไปด้วยบิดบิดปิดเอวต้องบิดปิดปิดซ้ายบิดปิดปิดขวาบิดปิดบิดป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 ิดเา็าเบ็ดลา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 ลต่อไปท่าปั่นเสือหมอบ ก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาสุนสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปันปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่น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 ลัลนปัลนปัลนปั่นปั่นลันันบั่ปั่นน่นั่นนัน่ันัน ยังไงก็อย่าลืมไปปิดไปปั่นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยล่ะด้วยความปรารถนาดีจากที่26รับผมคิวเทลป้านะครับเกาหลีหัวใจไทยท่าเชาบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์แล้วอย่าลืมกดติดตามนะครับก็เจอกัน